ฟิลมาดูพ่อหลับเขาบอก
นิดหน่อยก็เอาใช่ไหม
แต่อยากเห็นแท็ก Rookie Thailand ขึ้นอันดับหนึ่งนะ อ้าวพูดแล้วปะ
หาทำนะ
หาทำอยู่นะ
หาทำ
พ่อไปนอน จึบ แอบเมื่อกี้ยังไม่หลับเลยเมื่อกี้จะเล่นเกม หลับเหรอ ใช่วันนี้วิ่งสามงานเลย เหนื่อยมาก ต้องการคนนวดไหมเขาถาม
พอแบบนวดให้โดนจุดอะแบบกดปุ๊บแล้วแบบ
ปึ๊บ
พึบ
หลับเลยเงี้ย
คือเอามาพาดเลยแบบอยู่อย่างเงี้ย
เนี่ย ด้องเลยเหรอ
อยากรู้ว่าหมามันหวน
ยังไง อ่ะอยากรู้หมาแล้วเป็นชิบะ
เป็นชิบะผสมอะแล้วก็ไม่ได้เหยียดน้องหรอกแต่ว่าน้องแบบหน้าแบบ
น่าหลับไหม
หน้าน้องแบบหันมามองแต่
อันไหนลองทำหน้าแบบหมาดิ
หันหันมามองแล้วก็นิ่งเงี้ย ไม่ดุไม่เห่าไม่อะไรแต่แบบ
นี่คือหน้าแบบชิบะเลยเหรอ
ลามส่ง
ไอ้บอ บอบอล่าสุดบอไปเล่นกับหมาแล้วหมาเห่า
อาล่าสุดชิบะหอนแล้วนะ
ใช่มัน
กลับมาพี่วอแบบพี่พี่ไปพาไปโรงพยาบาลหน่อยแขนอยู่ในปากหมาไปแล้ว <laughs> กลับมาเลยแขนข้างเดียว
มันน่าจะดึงไฟ
เอาโอ้
นี่ยังเล่นอยู่นะ
โอ้เมื่อกี้คือ
แน่นอน
หายไปแล้วปะ ไปถึงพี่วอหายไปแล้ว
บอหายไปแล้วนะ
อยู่ในตัวชิบะ
ไม่มันมันนั่งเล่นอยู่ไหมแต่หมาตื่นแล้ว
หน้าแต่หน้าน้องแบบไม่เล่นด้วย
หน้าน้องไม่เล่นนะเมื่อกี้ หน้าน้องคือต้องใช้คำว่า
เข้ามาแขนขาดนะ
ขอนอน
เข้ามาคือแขนขาดบอกไว้ก่อน จะดู Live ไหนดีกว่าผมว่าสักประมาณ ห้าโมงมั้ง
ไม่
มีไหมต่อ
อันนี้เพจไลฟ์หกโมงเย็นใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจเลยครับแต่น่าจะ
ตอนตั้งหกโมงเนาะ
ใช่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอคนไทย
แต่มีพิธีกรคืออยู่ที่งาน
คิดว่าน่าจะใช่นะเดี๋ยวรอคนไทยถาม
Live หกโมงเย็นเหรอครับ กลับเลยครับ <laughs> รออะไร
นี่กี่โมงสี่โมงครึ่ง
นี่สี่โมงครึ่งอ๋อ
ก็คือเหมือน feel แบบ มารอแฟนทำงาน
ต่อได้ไหม
moment ไงเสื้อตามเสื้อ
ขอ ขอร้องอย่าสร้าง
จะสร้าง moment ใช่ไหมแต่ที่เสื้อที่ใส่คือของพี่วงไง
ของผมของเขาเขาใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมให้คนไปบ้าน
เปล่าวะ
มั่วแล้วมั่วแล้วยินเอากลับไปบ้าน
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมเรียกคนไปวัด
อ๋อผมใส่ของตัวเองเหรออ๋อแสดงว่าเป็นเสื้อเขาสองชุดเลยดิ
เออ ถูก
เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยก็ว่าพี่หันพูดว่าใส่เสื้อพี่วอจังเลย
ทั้งฟีล่าแล้วก็อันนี้เลย
สรุปเพิ่งรู้ว่าเป็นเสื้อเขาหมดเลย
จะลองไปอีกเหรอ
ดีนะยังเหลือ
แต่แต่รู้เอาไหนเลย
ข้างในที่เป็นของตัวเองนะ เพราะกางเกงนี่ก็ของคนอื่นเขา
เป็นไงชิบะ
น่าจะมีทรงดุ
ดุปะ
น่าจะ
อย่าไปเล่นนะวอ
มันมันหวงเขตมัน น่าจะน่าจะโดนขังมานานเลยล็อกตลอดเวลาเลย
ก็ถ้าปล่อยไปก็แบบง่ำ
งำนะ
คือรู้เลยนะ
เฮ้ยทำไมพี่วอลเหลือแขนเดียววะคนดู ผู้ชม
บอเหลือแขนเดียวเหรอ
อะไรนะ
เหลือแขนเดียวหรือเปล่า
คืออะไร
โดนกัด
ไปหาชิบะไงเหลือแขนเดียว
ไปละ
เก่ง
มาถึง
ในโชว์แขนหน่อยดิเขาบอกแขนหายไปแล้วค่ะพี่วอ เมื่อกี้ที่หมาเห่าอ่ะก็คือ โดนไปแล้วนะ
มันไม่เห่าอ่ะแต่มันหอนอ่ะ
กลัวไหม
กลัวอยู่นะตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่นะ เธอสู้ไม่ได้หรอก
ตัวเท่าพี่วออะ
ตัวใหญ่กว่าวอปะวอคิดว่าไง ไม่ใหญ่
แต่ต่อยน่าจะสู้ผมหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งกับชิ
ล่าสุด
หนึ่งหนึ่งกับหมาหนึ่งหนึ่งกับหมา
ชวนหมาต่อยแล้วนะ <laughs> นึกกับหมา
ตัดลวดอ่ะปล่อยมันออกมาวิ่งมา ชก
แกมันไม่ได้ปะต่อยกับหมา แขนเป็นฟอเขาบอก
ยังไม่พอ
แกล้งปะ
เว้ย มันแบบ แต่นอนมันก็ไม่สบายใจอะมันแบบอยากนอนแต่ก็ไม่สบายใจ
ใช่ไหม
นั่นลูกนะ
อืม
ฮะ
สลับที่กัน